ตอนนี้เราก็กำลังจะไปขึ้นเครื่องกันนะครับ ขึ้นเครื่องแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินเชียงใหม่แล้วนะครับ กำลังจะรอรถมารับไปเที่ยวกันครับ
ครับ แล้วพอดีวันนี้ออกบูธต้นไม้
อ๋อ
ครับ แล้วก็ 2 วัน เมื่อวานกับวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็สแตนบายรอของพี่หนึ่งนั่นแหละครับ
ดีจัง ดีเลย โชคดีมาก
ข้าวซอยแม่สายนะครับ
ไปกี่คนคะ กี่คนคะ
ใจเย็น
เออ ตะเกียบเลย ตะเกียบ ตะเกียบ จะหยิบขึ้นมาเนี่ย เออว่ะ เป็นลูก
ชิ้นเริ่มเลย
Which one you want?
น่าทาน
น้ำมันเป็นสีนี้ตลอดหรือว่ามันเป็นเฉพาะหน้านี้เหรอ
อ๋อ เป็นเฉพาะช่วงนี้ครับอันนี้เขา
อ๋อ
เรียกว่าเขาปล่อยน้ำใหม่เข้าครับ
อ๋อเพื่อจะรองรับไปนี่นะ
ใช่ครับ น้ำใหม่มันช่วงนี้มันฝนตกบนดอยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับครับก็จะเป็นประมาณอย่างนี้
อ๋อ
เดี๋ยวสักพักก็ใสครับ
ก่อนสงกรานต์ได้สายแน่นอน
ใช่ใช่ครับ
รอบที่แล้วที่มาเขาถามเอ้าเขาเล่นสงกรานต์กันน้ำแบบนี้แล้วบอกโอ้ไม่น่าจะใช่นะ
เดี๋ยวพอถึงก่อนสงกรานต์ประมาณก่อนเดือนหนึ่ง เขาจะล้างบ่อครับ
อ๋อ
ตรงกลางอ่ะว่า ทำยังไง
จะเอาแบบไหน
ใช่ครับ แต่ทุกทีที่เกิดเหตุก็คือกิ่งยางตก
อืมใครรับผิดชอบอาศัยรถเขาอะใช่ไหม
ต้นยาง นั่นแหละ ต้นยางล้มทับบ้านก็มีนะบางต้นมันก็ผุพัง
เออ
มันก็ล้มแถวตึกแถวอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่เรื่อย
ค่ะ
ไม่ต้องรีบชิวๆรองเท้ากบลืมนะเมื่อเช้าจริงนะกูตกใจมากเลยอะครึ่งเท้ากู กูจัดเสื้อผ้าตอนตี 2อะมึง
ไม่เป็นไร ไปช้า
ๆครับ เอาสิ อ่า
ๆเดี๋ยวพอขาออกต้องถามเจ้าอาวาสซะหน่อย
เดี๋ยวไป ลงอีกทางหนึ่ง
เออ อ๋อก็ไม่เป็นไร ไม่ได้แบบเป็นอุกกาบาตขนาดเป็นหลุมอะ
โอ้
ถ้าเป็นหลุมไม่ให้ไปเลยเพราะว่าช่วงล่างพังเลยน่ะ
ไอ ผมเคยไปหลง ผมเคยไปหลงตรง อินทนนท์แล้วไปทุ่งไฮเดรนเยีย
อ๋อ
GPS นี่แหละตัวดี แล้วเรายังไม่เคยไปไงรอบนั้นอ่ะเออมันก็พาไปทางลัดแต่จริงๆแล้วมันไปไม่ได้ทางลัดอ่ะ
เออ โอ้โห อ๋อ
แล้วเป็นทางที่เป็นร่องน้ำอ่ะ
โอ้โห
ร่องน้ำที่บนเขาอ่ะ
เออตายเลยสงสารช่วงล่าง
โอ้โห
สุด
มากร้องไห้เลย
แต่ก็เออโอเคแบบไหวตัวทันก็คือถอยกลับใช่ครับหาจุดถอยแล้วก็กลับ
เลี้ยวกลับเหรอ
นั่นแหละจีเป็นอะไรกับ เส้นทางชนบทก็ไม่รู้
เข้าป่า เอาดอกไม้ไหม
พี่เอฝากด้วย
ได้เดี๋ยวซื้อสัก2
เดี๋ยวตั้งให้
ล้านคนละจะได้มี2 ล้าน เออแค่นั้นแหละ โอ้แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเว้ยตายแล้วตั้งใจหน่อยตั้งใจ ไม่ต้องรีบหรอกค่อยๆเดิน
ตอนนี้เราอยู่กันที่อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีนะครับ
เรายกให้เต่าด้วย จะยกก่อน อ๋อต้องเอาทูบไปวางตรงไหน
ใช่ใช่
ก็เป็นบรรยากาศห้องนะครับ นอนคนเดียวสองเตียง